สวัสดีครับ ผมจะพามาชมนะครับตัวนี้นะครับเป็น MU-X ตัว Elegant นะครับ อ่าราคานะครับ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับอ่าตัวนี้เปลี่ยนล้ออย่างเดียวนะครับ ผมพาชมรอบคันนะครับ เป็นล้อสิบแปดเหมือนเดิมนะครับ ครับด้านท้ายใหม่นะครับ ด้านข้างนะครับถ้ามองด้านข้างจะไม่ต่างจากเดิมมากนะครับเนื่องจากโทนสีต่างๆนะครับใกล้เคียงเดิมนะครับ ยกเว้นตรงโครเมียมนะครับอันนี้จะเป็น ออกแนวเข้มขึ้นนะครับแบ็คโครมนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับ ไฟหน้ารูปแบบใหม่นะครับ เป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับกระจังหน้าลายใหม่นะครับ เห็นช่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีช่องที่มัน ตันอยู่นะครับอันนี้จะเป็นช่องจริงนะครับ อพอมองไกลๆเนี่ยนะครับมันก็จะ ไอ้นี่นะครับดูเหมือนเอ้ยช่องมันเยอะนะครับแต่จริงๆอากาศเข้าไปเพียงพอนะครับสำหรับช่องรับอากาศด้านหน้านะครับ อ่าต่อมาเดี๋ยวดูด้านในกันนะครับ อ่าด้านในนะครับ อ่ารายละเอียดนะครับถ้าเรามองผ่านๆนะฮะจะเหมือนตัวอ่า Ultimate เลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัดพวกระบบ อ่าอัตโนมัติต่างๆออกไปนะครับ อ่าเริ่มจากหน้าจอเหมือนกันนะครับ อ่า Air Digital Dual Zone เหมือนกันนะครับทางด้านนี้ นะครับที่เราเห็นเลยก็จะเป็นพวก Paddle Shift นะครับ อ่าแล้วก็ตัว เอ ดี เอ เอส นะครับ เบาะก็จะเป็นลายใหม่นะครับในตัว Euro ห้า นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ช่องปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ย นำออกไปแล้วนะครับจะได้เป็น fast charge Type C สองช่องนะครับ ฝาปิดใช้งานง่ายขึ้นนะครับตัวเดิมจะเป็นยางนะครับตัวนี้ก็จะเป็น นี่นะฮะพลาสติกเลยนะครับเปิดปิดง่ายขึ้น การพับเบาะเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้นะครับก็สามารถขึ้นแถวที่สามได้เลยนะครับทางด้านนี้นะครับ เหน็บเบลนะครับ แถวที่สามก็เอนได้ ห้าระดับเลยนะครับนั่งได้จริงนะครับไม่ต้องชันเข่าทางด้านนี้ นะครับเดี๋ยวผมพับเรียบให้ดู ทางด้านฝาท้ายก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ กด มี safety ให้นะครับ ทั้งตอนเปิดกระแทกแล้วก็ตอนหนีบนะครับ อ่านี่คือเบาะแบบเอนสุดนะฮะ อ่าพนักพิงศีรษะก็เอาขึ้นได้นะครับ เวลาลงก็ใช้แขนเดียวก็ได้นะครับ ดึงแล้วก็ดันเข้าไป อ่าถ้าพับเรียบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่นะฮะ เรียบเลยนะครับ กว้างมากๆนะครับ สามารถพับใส่ของอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ ช่องวางแก้วทั้งหมดนะครับ สิบสอง ช่องรอบคันนะครับ แถวที่สามก็มีให้ทั้งสองฝั่งเลย นะครับอ่าเรามาช่อง อ่าตรงนี้นะครับ ช่องเก็บเครื่องมือรถนะครับ พร้อมตู้แอร์นะครับ แถวสองแถวสามจะใช้ตู้แอร์นี้นะครับ ข้างหน้าเป็นคอยล์เย็นนะครับ พัดลมแอร์ blower แอร์นะครับ ชุดแม่แรงอ่าชุดยางอะไหล่นะครับ อยู่ตรงนี้ อ่าช่องท้ายก็ใส่ของได้นะครับ เป็นแบบอิสระนะครับ สามารถยกออกได้นะครับ น้ำหนักเบานะครับ ใส่ของได้เลยนะลึกประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ อ่านี่ครับ นะครับ ช่องใส่ ตัวถอดยางอะไหล่อยู่ด้านนี้นะครับ พอเราปิดฝาท้ายมันก็จะปิดช่องนี้ไปด้วยนะครับ อ่าส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นช่อง อ่าดึงฝาถังน้ำมันฉุกเฉินนะครับ ดึงที่กระดุมตัวนี้นะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็เปิดไฟ อ่าเปิดตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะติดด้วย นะครับ อ่าฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดปิดตรงคอนโซลหน้าฝั่งผู้ขับขี่ก็ได้ ข้างนะครับ อันนี้นะครับปุ่มควบคุมนะครับ อันนี้ปิด Smart Tailgate นะครับอ่าแนะนำก็ปิดไว้ก่อนเลยนะครับ ไว้ยกกรณีที่เราต้องขนของเท่านั้นค่อยเปิดนะครับ อันนี้เปิดฝาท้ายนะครับ แอร์หลังนะครับ แล้วตัว regen นะครับสำหรับการเผา เขม่าฮะใน หม้อบำบัดไอเสียนะครับ อ่ากุญแจนะครับ อ่ามีสามปุ่มนะครับ เปิดปิดแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปลองสตาร์ทรถให้ดูนะฮะ ขึ้นมานะครับหยิบเบรกค้างนะครับ สามารถกด push start ทีเดียวได้เลย อ่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ตัว Ultimate ก็ได้แบบนี้เช่นกันนะครับ หน้าจอหลักเลยนะครับเกียร์อยู่ด้านซ้ายบนนะครับ ปุ่มควบคุมจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เราสามารถเลือกหน้าได้นะครับมี trip A trip B นะครับค่าเฉลี่ย trip B นะครับประมาณนี้นะครับบอกละเอียดเลยฮะ reset ก็กด ตรงนี้ค้างนะครับกดตรงนี้ค้างก็จะ reset ทุกอย่างเป็นศูนย์นะครับยกเว้นไมล์รวมนะครับ โอ ดี โอ จะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็ isuzu Insight นะครับไว้เช็คการอัตราการเร่งแล้วก็อัตราการกินน้ำมันนะครับเราขับไปมันจะขึ้นเป็นกราฟให้ อ่านี้หน้าของเครื่องเสียงนะครับคือเราเปิดเพลง จากมือถือนะครับ อันนี้องศารถนะครับอ่าว่ารถเอียงหรือเปล่านะครับหน้าจอหลักก็มีนะครับอันนี้ก็องศาพวงมาลัยนะครับ อาจจะทราบว่า ล้อเราหมุนตรงหรือเปล่านะครับสามารถดูได้ละเอียดเลย นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับหน้าจอนี้นะครับตัวนี้จะมี cruise control ธรรมดาให้นะครับ นะครับอ่า อ่าตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับถ้าเรากดเซ็ตล็อกก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เวลาล็อกความเร็วนะครับอันนี้ cruise control ธรรมดานะครับถ้าเป็น Ultimate ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ครบเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังเป็นปั๊ม power อยู่นะครับถ้าเป็นตัว Ultimate เนี่ยหรือว่า อาร์ เอส ก็จะเป็น rack ไฟฟ้าแล้วนะครับ ที่เป็น rack ไฟฟ้าเพราะว่าต้องใช้ร่วมกับกล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับซึ่งตัวนี้ไม่มีนะครับ ถ้าชอบแบบ manual นะครับหรูหราแบบ manual นะครับไม่ชอบระบบไฟฟ้าเยอะๆระบบต่างๆเยอะๆเนี่ยตัวนี้คุ้มค่าเลยนะครับ Elegant เป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับ สำหรับคนที่ต้องการความหรูหรานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหน้าจอตรงนี้นะครับผมก็จะรีวิวแยกให้นะ สกรีนนะครับฝาระบบไฟก็สามารถเลือกเปิดปิดได้เลยนะครับ เปิดไฟรอบรถให้ชมก่อนนะฮะ นี่นะครับไฟยังต้องเปิดปิดเองนะครับถ้าอยากได้อัตโนมัติต้องไป Ultimate นะครับแต่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับถ้าเราขับจนชินแล้วนะครับตรงนี้ ผมเปิดไฟรอบคันให้ชมนะครับ กระจกข้างอะไรเหมือนตัวยูโรสี่เหมือนเดิมนะครับ อ่าดูเลยนะครับ ไฟหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับตรงนี้ อันนี้รอบคันเลยนะครับอันนี้ Eco Sticker นะครับ ข้อมูลรถพื้นฐานก็ดูผ่านทาง Eco Sticker ได้เลยนะครับ อ่าคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวขายดีเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ความหรูหรา ครบถ้วนนะครับ อ่าแล้วก็ไม่อยากได้ระบบอัตโนมัติหรือระบบช่วยเหลือที่มากเกินไปนะครับสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ อ่าไฟท้ายเนี่ย Full แอล อี ดี แล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวนะที่เป็นหลอดไส้นะครับก็คือไฟถอยนะครับทางด้านนี้นะครับ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมพาวนดูช่วงล่างนิดหนึ่งนะ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ อ่าเป็นคันแข็งคอยสปริงนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นระบบเบรกนะครับอ่าแล้วก็จะมีตัวกดเบรกไฟฟ้านะครับ เลือกได้นะครับ ถังน้ำมันนะครับก็แปดสิบลิตรนะครับ อ่าพร้อมกันนะครับใต้ถังนะครับเป็นโลหะนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเวลากระแทกหรืออะไรนะครับตัวถังเองจะเป็นพลาสติกนะครับ ด้านหน้าก็จะมีนะครับ แผ่นกั้นใต้ท้องรถนะครับส่วนน้ำหยดคือน้ำแอร์นะครับ ถ้าเราเปิดตู้หลังก็จะมีช่องน้ำยาแอร์หลัง หยดด้วยนะครับสำหรับระบายน้ำครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับอ่า ถ้าลูกค้าออกไปแล้วแต่งเยอะ นะครับหรือว่าอยากจบเลยด้วยออปชั่นก็สามารถเพิ่มเงินเป็น Ultimate ได้นะครับ จากตัวนี้อัพไป Ultimate นะครับเพิ่มอีก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าจะเอาตัวนี้ไปแต่งสวยหรือว่าจบจบด้วยออปชั่นก็เป็น Ultimate ก็ได้นะครับเลือกดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ